คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณตะก้องน้อง ตัวสั้นมั่นคง วงเล็บน้ำหนัก 50 บวกบวก
เหนื่อยไหมคะแกล้งหนูเนี่ยเหนื่อยไหม
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยดิ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมอ๋อง Jaxx Auto Trade วันนี้มากับ รีวิวแบบ Clearance Sale เราจะรีวิวทีละประมาณ 4 คัน 4 คัน ช่วงนี้ สงกรานต์ใช่ไหมคุณตากล้อง ก็ต้องกลับบ้าน ฉะนั้นเราก็ต้องรีบ clearance ให้ลูกค้ามีรถกลับบ้าน เอารถแบบเก่าๆก่อนอะไรก่อน เพราะว่าเราจะไม่มีที่จอดรถอยู่แล้วใช่ไหมคุณตากล้อง
ใช่ค่ะ
นะครับ ก่อนอื่นนะครับ กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง Jaxx Auto ด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0892443500 Line @JaxxAuto นะครับ โปรโมชั่นตอนนี้ผมแจ้งก่อนเลยเดือน 4 แจก gift voucher 15,000 บาท เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารและบริษัทผู้กำหนดนะครับ โปรโมชั่น ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 0% นาน 12 เดือนนะครับคันแรกเลยไหมคุณตากล้อง ช่วงนี้น้ำมันแพง เอาไฮบริดไปก่อนไหม ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ ตัว 2.5 Navi ปี 16.16 แท้ๆเลย ผมบอกก่อนเลย ป้ายแดงขายอยู่ 1,650,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 915,000 บาท เราขายอยู่ 759,000 บาท เปิดดูยังไงมันก็เหมือนเดิมนะคุณตากล้องเนาะเนี่ย เห็นไหมหัวน็อตเม็ดอาร์ค marking สติกเกอร์อยู่ครบ รถสวยๆ แต่ข้างในอ่ะ ห้องโดยสารเนี่ย เด็ดเยอะไปดูข้างในกันดีกว่าคุณตากล้อง สตาร์ทรถแล้วนะ
ฮะ
เออ นี่สตาร์ทรถแล้ว
โอ้ย
ไม่เชื่อเหรอ เห็นนะ
อ่า
เออนี่สตาร์ทรถแล้วนะครับ
โอ้เงียบดี
ผมบอกก่อนเลยว่าไฮบริดเนี่ยข้อดีเนี่ยแหละคือความประหยัดเวลาคนเราเนี่ยประหยัดตอนไหนผมแจ้งก่อนเลยนะครับ เวลาออกตัวรถจะกินน้ำมันเยอะที่สุด เพราะต้องฉุดจากจุดหยุดนิ่ง แล้วเคลื่อนที่จะใช้พลังงานเยอะที่สุด ง่ายๆ อยากรู้ลองเข็นรถดู เราจะรู้เลยเวลาเข็นตอนที่จะออกตัวเนี่ยโคตรหนักเลย แต่พอเข็นไปเรื่อยๆมันจะเริ่มเอ้ยเบาหน่อย ยกเว้นเราจะเร่งนะครับ ฉะนั้นบอกก่อนเลยว่าไฮบริดตอบโจทย์ตรงนี้ ฉะนั้นความประหยัดยิ่งใช้ในเมืองจะยิ่งประหยัดมากผมบอกก่อนนะครับ ตัวนี้ผมแจ้งก่อนเลยว่ารถใหม่เยอะ รถปี 16.16 ไมล์อยู่ที่ 148,485 โลนะครับ แต่ออปชั่นบอกได้คำเดียวว่ามาครบมาเต็ม เลยตั้งแต่นี้เลยครับ Memory บอก 2 จุดให้นะครับ Park Sensor มีให้ระบบ ตัว Blind Spot ก็มีให้ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้ามีให้ครบเลยนะเนี่ย แล้วก็กระจกเปิดปิดออโต้4บาน ถัดมาตรงนี้ก็คือในเรื่องของระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้มีให้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งขวามือของ multifunction ก็จะเป็นการโทรออกวางสายดูช่อง onboard ของนี่เลยเห็นไหมนี่ความประหยัดมีแบตเห็นยัง เห็นไหมมีให้ครบ นะครับถัดมาด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของ Cruise Control แต่ว่าเป็น gen แรกให้นะครับ ถัดมาฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องของการเรื่องเสียงควบคุมเสียงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็ออโต้ ไฟหน้าไอ้กระจกมองหลังก็ ตัดแสงออโต้ให้ด้วยนะครับ ถัดลงมาด้านล่าง ตัวนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่าอันนี้ต้องใส่ map ไอ้ต้องใส่ SD ก่อนนะครับถึงจะใช้งานได้แจ้งก่อนเลยนะ อันนี้เป็นจอพร้อมกล้องมองถอยหลังมีให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เซ็นเซอร์องศาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรามาด้านล่างก็จะเป็นแอร์แยกซ้ายขวาอิสระให้มีระบบนาโนให้ด้วยนะครับ ช่องนี้คลี EV Mode Eco Mode จะเป็นเกียร์ถุงคำว่าเกียร์ถุงคือมีถุงครอบเกียร์ปกติ จะเป็นแค่แผ่น plate นึกออกใช่ไหมแต่นี้มีถุงครอบเกียร์ให้นะครับ นี่สวยไหม ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่อง Wireless Charger ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่มปุ๊บ ระหว่าง เนี่ยถ้าไฟสถานะแสดงก็วางได้เลย เดี๋ยว อ้าวนี่วางแสงขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วนี่นี่นี่มีแสงขึ้นแล้ว มันสู้ไม่ได้ โอเคนะครับ ถัดมาช่องซ่อนกิ๊กอันนี้ช่องใหญ่มากขอบอก toyota ทำมานี่ชอบตรงนี้รู้ป่ะปึ๊บ
วางแขนพอดี
ถูกต้องนะครับ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าให้นะครับนี่
สบาย
แบบนี้ได้เลยนะครับ ต้นฉบับเขาเลย แอร์แบ็ก มีให้ 8 ใบนะครับ 1 2 3 4เบาะอีก 2 6ด้านหลังอีก 2 เป็น 8 ให้นะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับ น่าใช้มาก ชุดเครื่องเสียงเป็นแบบ JBL ให้เรียบร้อยแล้ว ดูออปชั่นเต็มแล้วราคา 759,000 บาท ถ้าไม่ชอบไฮบริดน้ำมันล้วนๆ 2.0G ก็มีนะครับ ต่อมานะครับเป็น Camry 2.0G ปี 15.15 อันนี้ 16.16 นะ ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเข้าไปดู ป้ายแดงขายอยู่1,319,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 696,000 บาท เราขายอยู่ 599 โอ้โห ท่วมท้นออกรถ0 บาทแน่นอนนะครับ โปรโมชั่นก็มีให้ ส่วนลดก็มีให้ ส่วนลดนี่คือ gift voucher แต่ว่าจะไปทำอะไรแล้วแต่ 15,000 บาท อยู่ที่คุณผู้ชม หรือคุณลูกค้านะครับ มาดูกันดีกว่าว่าอะไรให้ดูบ้าง นี่พอเป็นรถไซส์กลางแล้วนะครับ นี่เลยไซส์พรีเมียมก็จะมีในเรื่องค้ำโช้คให้นะครับ หัวน็อตเม็ดอาร์ค marking สติ๊กเกอร์อยู่ครบ
ดูใหญ่มากเลยเนาะ
ก็เข้าคันนั้นนะ
<laughs> ไอ้เครื่องเขาดูใหญ่
เออเครื่อง 2,000 ไง อันนี้ 2,500 นะครับ ไปดูด้านในว่า 2.0G ประหนึ่งเหมือนตัวเริ่มต้นว่ามีอะไรดีๆบ้าง ไปดูเบาะไฟฟ้าสบายๆ นี่
<laughs>
จะบอกว่าตัวนี้ออปชันเนี่ย โดยการใช้งานทั่วไปคล้ายๆกันนะครับ บอกก่อนเลย อาทิเช่น park sensor ระบบ blind spot มีให้ป้องกันล้อหลังไถลมีให้ เปิดปิดไฟหน้าออโต้มีให้นะครับ แต่ <laughs> ตัวที่ปัดน้ำฝนธรรมดานะ ผมบอกก่อนแต่ราคาห่างก็ต้อง150,000นะ บอกให้เลยนะคุณตากล้อง ถัดมาฝั่งขวามือก็จะเป็นในเรื่องของควบคุม onboard นี่เห็นไหมแต่ onboard เปลี่ยนไป ตัวนี้ไมล์อยู่ที่ 122,269 นะครับ Cruise Control ก็มีให้ ถัดมาด้านซ้ายมือจะเป็นในเรื่องของควบคุมเสียง นี่มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็วิทยุเป็น CD ให้นะครับ เป็นไง โอเคไหมคุณตากล้อง แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวาอิสระให้นะครับ ม่านหลังไฟฟ้ามีให้เหมือนกัน Power Outlet USB AUX อยู่ด้านนี้นะครับ ผมบอกก่อน ตัวนี้อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันว่า เกียร์ถุงคือปี 16 แท้เนี่ย เกียร์มันจะเป็น pattern เป็น plate แบบนี้นึกออกใช่ไหมครับ
อืม
แต่พอมาเป็นเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic ของ Toyota เนี่ย มันก็จะเป็นแบบสไตล์แบบนี้ขึ้น ก็คือต้องซอยขึ้นไปเป็น 6 ก่อนนะครับ หรือถ้าเราจะล็อก shift เกียร์ก็คือตกมาที่ 1 ก็ได้นะครับ อันนี้เห็นนะ คืออย่างที่บอกว่าไฮบริดเนี่ยมันอยู่ที่ระบบตัวเขาเอง แล้วก็ในเรื่องของ option ที่บางอย่างที่ให้มา อย่างเช่น อันนี้ให้มา standard เหมือนกันเห็นไหมครับ ในเรื่อง wireless charger ด้านในเหมือนกันครับ ช่องซ่อนกิ๊กใหญ่ๆ แต่ไม่มีอะไรเลย นี่เหมือนกันเห็นไหม Airbag มีให้ 4 ใบนะครับ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังปรับไฟฟ้าเหมือนกันหมด
เดี๋ยวนะคะอย่าปรับหนูสิคะ
ทำไมอ่ะ
ปรับหนูก็เลื่อนสิคะ
อ๋อเหรอแต่ตัวนี้ไม่มี แอร์ เป่าขึ้นให้นะครับ ไม่มีแอร์ที่เบาะให้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 599,000 บาท ราคาบอกคำเดียวว่าไม่แพงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู 7 ที่นั่งกันดีกว่าว่า Clearance Sale ส่วนลดมาคุยกันนะไปมาเป็น Ertiga นะครับ 1.5 L หรือ GL นะครับ ตัวนี้ปี 18.19 ป้ายแดงขายอยู่ 655,000 บาท จากไฟแนนซ์ได้ 490,000 เราขายอยู่ 479,000 บาทนะครับ บอกก่อนเลยว่า 7 ที่นั่งสมบูรณ์แบบจริงๆ clearance sale แล้วนะ รีบมานะ <laughs> โอเค หัวน็อตเมน arc marking อยู่ครบ สติกเกอร์มาเต็มให้เรียบร้อย เพราะเราไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถเลย ถูกไหมคุณตากล้อง รถสวย ๆ เลยนะครับ ไปดูด้านในกันเลยไหมกุญแจเป็นแบบ smart key นะครับ เสียบมาปุ๊บ มาอยู่ที่ 46,083 โลนะ ตัวนี้มี กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกบานฝั่งคนขับ เปิดปิดออโต้ให้นะครับ ป้องกันล้อหลังถลายมีให้ park sensor มีให้พวงมาลัยเป็นติ่งเล็กๆ ด้าน ซ้ายมือด้านล่างนะครับ เป็นโทรออกวางสายบลูทูธ ฉะนั้นตัวจอจะรองรับเกี่ยวกับบลูทูธให้นะครับ เห็นไหมถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องแอร์เป็นระบบหมุนมือมีแอร์หลังให้ด้วยนะ Power Outlet มีให้ USB AUX มีให้ เกียร์ออโต้แบบ PRND เวลาจอดรถแล้ว กลัวว่าจะไม่ได้ก็กดตรงนี้นะครับ เข้ามาเกียร์ N แต่ก็จะเข็นรถได้นะครับ เบรกมือแบบ manual เบาะผ้า ภายในอย่างหรู แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านโอเคนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ 490,000 บาท ผมบอกก่อนเลยว่าท่วมท้นสบายๆ ยังไงนะครับ สนใจติดต่อที่เบอร์โทร 0892443500 Line @JaxxAuto นะครับ ออปชั่นโปรโมชั่นมีให้ครบของแถม 6 อย่าง อยากรู้ยังไง ดูเรื่อยๆ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายดีกว่ากับ xpander ไปมานะครับเป็น xpander 1.5 GT หรือตัวท็อปของเรานะครับ ปี 19.19 ป้ายแดงขายอยู่ 863,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 76,000 บาท เราขายอยู่ 639,000 บาท xpander บอกก่อนเลยว่ารถสวยดูคม แต่ถ้าชอบหรูๆหราๆต้องมาที่ Ertiga ถูกไหมคุณตากล้องดูมันจะดูคนละแบบ ตัวนี้เป็นไง หัวน็อตเม็ดอาร์ค marking สติกเกอร์อยู่ครบ สวย ๆ เลยนะครับ เราเคยขับ Ertiga ตอนนั้นเนาะใช่ไหมคุณตากล้อง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องโดยสารกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง สตาร์ทเลย ตัวนี้แจ้งก่อนเลยว่าตัวท็อปสุดนะครับ ผมบอกก่อนนะ ตัวนี้มีกระจกมองข้างเปิดปรับและพับไฟฟ้าให้ push start มีให้ info มีให้นะครับ ตัวนี้มาอยู่ที่ 22,602 โลพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับ มี Cruise Control ด้านขวามือ ซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องการควบคุมเสียงโทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียงจอนะครับ เป็นแบบ TFT ให้นะครับ แล้วก็มี USB AUX มีให้ แอร์เป็นหมุนมือให้นะครับ กล้องมองหลังก็มีให้เหมือนกันนะครับแอร์แบ็กมีให้ 2 ลูกแน่นอน เรียบร้อย ป้ายแดงขายอยู่ 863,000 บาท เราขายอยู่ 639,000 บาท จัดไฟแนนซ์แบบท่วมทะล้นเลยนะครับ 76,000 บาท ฉะนั้นสบายใจได้ครับ ออกรถ0บาทแน่นอนกับโปรโมชั่นสงกรานต์นี้ด้วยนะ ออกรถที่นี่มี gift voucher ให้ 15,000 บาท ของแถมอีก 6 อย่าง โปรโมชั่นดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 0% นาน 12 เดือน ย้ำนะครับ 12 เดือน หมดเขต 30 เมษายนปี 65 นี้ Super Clearance Sale ของเรานะครับ เดี๋ยวจะทยอยทยอยทยอยลงให้ เพราะเดี๋ยวเราจะไม่มีที่จอดรถอีกแล้วอะยังไงนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อต่อของเรานะครับ น้องปะน้องเบียร์ที่มาช่วยจัดรถเก็บรถให้นะครับ คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณตะก้องน้อง ตัวสั้นมั่นคง วงเล็บน้ำหนัก 50 บวกบวก
เหนื่อยไหมคะแกล้งหนูเนี่ยเหนื่อยไหม
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยดิ แล้วก็ขอบคุณน้องทรายผอมของเรานะครับ แล้วก็อาจารย์แจ็คกรีเจ้าหน้าที่ตัดต่อมือหนึ่งของเรานะครับ ยังไงวันนี้ขอฝากไว้ด้วยกับช่วยกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีโปรดีๆ มาบอกท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมออง JAXX Auto Trade ลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ ยาว